มาตรการการเยียวยาออกมาแล้วนะครับสำหรับ การ เยียวยาน้ำท่วมนะครับ ก็มีตั้งแต่ซ่อมบ้านนะอุดหนุนเรื่อง SME เรื่องธุรกิจอะไรอย่างนี้ต่างๆ แต่ก็อยากชวนคิด ในเรื่องของการเยียวยาที่เราต้องการ ความ outstanding คือย้อนกลับไปเนี่ยความโดดเด่นในการเยียวยา แล้วก็แฝงกลยุทธ์มากๆอ่ะผมยังยกให้คุณทักษิณเป็นอันดับหนึ่ง ตอนที่เกิดสึนามิภัยพิบัติทางภาคใต้เนี่ย การเยียวยาที่คุณทักษิณทำเนี่ยไม่ได้แค่การเยียวยา แต่เขามองภาพรวมทางเศรษฐกิจ คุณทักษิณเนี่ยดูแล้วว่า สิ่งที่เกิดกับสึนามิเนี่ยมันไปเกิดกับแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งรายได้หลักจากภูเก็ต กระบี่พังงาที่ประสบเหตุเนี่ย มันมาจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ คือกลุ่มเป้าหมายหลัก สิ่งที่คุณทักษิณทำคือไปเอา global event มานำเสนอว่าเฮ้ยประเทศไทยพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง คือทำยังไงก็ได้ให้เศรษฐกิจเนี่ยมันกลับมาเร็วที่สุด เท่าที่จะเร็วได้ทำทุกอย่างให้มันปกติเร็วที่สุด โดยกลุ่มเป้าหมายหลักเนี่ยสิ่งที่จะสื่อสารให้เร็วที่สุดว่าประเทศไทยพร้อมจริง ๆ กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณทักษิณใช้วิธีการใช้ global event ก็คือ การประกวด Miss Universe คุณทักษิณเป็นเจ้าภาพ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ จากนั้นเนี่ยเอาสาวงามเนี่ยไปเก็บตัวที่ภูเก็ต คนทั่วโลกก็เห็นภาพเลยว่าเฮ้ยภูเก็ตมันสวยกลับมาสวยจริงๆ ตัวแทนประเทศของเขาอยู่ อ่ะ อันเนี้ยก็คือความฉลาดของเขา ทีนี้ย้อนกลับมาดูที่หาดใหญ่ หาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองที่ มีในเรื่องของ เป็น hub ในส่วนของพวก ค้าขายในเชิงพาณิชย์ มีมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่เป็น กลไกทางเศรษฐกิจในลักษณะของพาณิชย์จะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกในการเยียวยาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็น one size fit all เนอะแต่ถามว่ามันควรจำเป็นที่จะต้องมีอีเวนต์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกลับมาไหมก็ควรมีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่ากับเหมือนตอนสึนามินะแต่ว่าอย่างที่เราอยากแนะนำก็คือเป็นในเรื่องของ ลักษณะของการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดให้เกิดขึ้นนะครับ หลากหลายนะไม่ว่าจะเป็น privilege ทางด้าน SME นะครับการจัด exhibition หรือการจัด MICE นะครับก็คือ meeting incentive นะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ก็อาจจะต้องให้ TCEB มาช่วยดูแลตรงนี้นะครับ รวมถึงททท อาจจะต้อง move อีเวนต์ภายในประเทศเนี่ย shift ลงไปที่ภาคใต้ให้เกิด เศรษฐกิจมันกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันฟื้นฟูแล้วมันพร้อมที่จะรับมือ อันนี้ก็เป็นการกระตุ้น ในส่วนแรกนะครับ ส่วนที่สองคืออาจจะต้องมาดูว่า เกิดอะไรขึ้นนะอาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของโครงสร้างการลงทุนภาครัฐ เพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราไปดู การลงทุนภาครัฐของเรามันมี ตัวเลขที่ค่อนข้างต่ำนะมันเลยฉุด GDP เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องอาจจะต้อง consider นะครับ ก็อ่ะ ช่วยๆกันนะประเทศจะได้กลับมา เก๋ๆไก๋ๆเหมือนเดิม